ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผยทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เสียงของกระดิ่งหน้าร้านสะท้อนก้องในความเงียบราตรีกำลังจดจ่ออยู่กับหนังสือเล่มหนาบนโต๊ะ หญิงสาวร่างบางในชุดกระโปรงสีขาวเดินเข้ามาในห้องสมุด มือเรียวบางของเธอกำลังกุมสร้อยคอรูปดาวไว้แน่น ร่างของหญิงสาวค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงสะอื้นทิ้งไว้เพียงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง เฮ้ออีกแล้วหรือ ราตรีถอนหายใจ อีกแล้วอะไรเหรอเจ๊ ปักษาที่นั่งอยู่อีกฝั่งโต๊ะถามพลางแย่งขนมในถุงของราตรีไปกิน ไอ้เด็กบ้า นั่นขนมฉัน ราตรีโวยวาย แบ่งกันกินบ้างก็ได้น่า ปักษายิ้มกวน ร่างของราตรีสั่นเทาเล็กน้อยก่อนที่เธอจะค่อยๆทรุดตัวลง เจ๊ ปักษารีบคว้าแขนราตรีไว้ ร่างของราตรีแข็งทื่อดวงตาเธอเบิกกว้าง ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงแหบพร่าดังออกมาจากปากของราตรี ผมจะช่วยบอกผมมาว่าคุณต้องการอะไร ปักษากระชับมือแน่นขึ้น สร้อยสร้อยคอรูปดาว มันเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะให้เขาเสียงสั่นเครือตอบกลับมา เขาใครครับ ปักษาถามต่อ แฟนของฉัน เขารออยู่ที่ร้านกาแฟเก่า เราจะฉลองคริสต์มาสด้วยกันแต่ฉันฉันไปไม่ถึง น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของราตรี ใจเย็นใจเย็นนะครับ ผมจะช่วยคุณ ปักษาค่อยๆวางมือลงบนมือเย็นเฉียบของราตรี ภาพความทรงจำพรั่งพรูเข้ามาในหัวของปักษา หญิงสาวในชุดขาวกำลังวิ่งอยู่บนถนน สร้อยคอรูปดาวในมือของเธอส่องประกายวับวาว เสียงเบรกรถดังขึ้น แสงไฟสว่างวาบ สร้อยคอกระเด็นออกจากมือ โอ๊ย ปักษาผงะถอยหลังเลือดกำเดาไหลออกมาเล็กน้อย ราตรีฟื้นขึ้นมาพร้อมกับอาการมึนงง เป็นอะไรไปเจ๊ปักษาถามพลางเช็ดเลือดกำเดา ฉันจำได้แล้ววิญญาณผู้หญิงคนนั้น เธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุเมื่อห้าปีที่แล้วราตรีตอบเสียงสั่น แล้วสร้อยคอล่ะปักษาถาม ตามที่ฉันเห็นมันกระเด็นไปที่ไหนสักแห่งแต่ไม่มีใครเจอมันราตรีตอบ งั้นเรามาเริ่มหาจากจุดเกิดเหตุกันปักษาลุกขึ้น เดี๋ยวราตรีรีบคว้าแขนปักษาไว้ อะไรอีกล่ะเจ๊ปักษาหันมาถาม ไอ้เด็กบ้า นายต้องจ่ายค่าขนมฉันก่อน ราตรีตวาด โอ๊ยไว้เจอคดีรวยๆเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะเจ๊ปักษายิ้มกวน ไอ้เด็กเวร ราตรีสบถ ทั้งคู่เดินออกจากห้องสมุดไปยังจุดเกิดเหตุ ถนนเส้นนั้นยังคงพลุกพล่านเหมือนเดิม ตรงนี้แหละราตรีชี้ไปที่จุดหนึ่งบนถนน ปักษาเดินเข้าไปใกล้ๆเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมา ผมว่านะเจ๊ถ้าสร้อยกระเด็นออกไป มันน่าจะไปทางนั้นปักษาชี้ไปทางร้านขายของเก่า ร้านนั้นปิดไปนานแล้วนะ ราตรีบอก งั้นก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่รู้จักร้านนี้ดีหน่อยแล้วปักษายิ้ม นายหมายถึงราตรีเลิกคิ้ว ใช่แล้วลุงดำปักษาพยักหน้า ที่บ้านของลุงดำ หือร้านนั้นหรือลุงดำเคาะไม้เท้าเบาๆใช่ครับลุงรู้จักเจ้าของร้านไหมปักษาถาม รู้จักสิแต่ว่าลุงดำลังเล แต่ว่าอะไรครับปักษาถามต่อ เจ้าของร้านเสียไปแล้ว พร้อมๆกับอุบัติเหตุครั้งนั้นเลย ลุงดำตอบ ราตรีและปักษามองหน้ากัน แปลว่าราตรีเอ่ยเบาๆใช่เราต้องคุยกับวิญญาณอีกดวงแล้วปักษาพยักหน้า แต่ก่อนอื่นลุงดำลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เก็บของ นี่ลุงดำยื่นถุงผ้าสีแดงให้ปักษา อะไรครับปักษาถาม ธูปพิเศษจุดแล้วจะเห็นวิญญาณชัดขึ้นลุงดำตอบ ขอบคุณครับลุงปักษารับมาถือไว้ ระวังตัวด้วยบางทีของขวัญก็ไม่ได้มีแค่ความหมายที่เห็นลุงดำบอก ปักษาและราตรีออกมาจากบ้านลุงดำไปกันเถอะเจ๊ผมว่าคืนนี้คงยาวแน่ปักษาบอก อืมฉันก็ว่างั้นราตรีพยักหน้า ทั้งคู่เดินมุ่งหน้าไปยังร้านขายของเก่าที่ปิดตัวไปแล้ว สวนสาธารณะยามค่ำคืน ชายหนุ่มในชุดสูทสีดำยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในมือถือดอกกุหลาบสีแดงช่อหนึ่ง เขายืนรออยู่ตรงนั้นทุกคืน เสียงคุณป้าขายข้าวต้มดังขึ้น ทุกคืนเลยเหรอครับ ปักษาถามพลางตักข้าวต้มเข้าปาก ใช่ตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว คุณป้าตอบ ห้าปี ราตรีทวนคำ อืม เขาบอกว่ารอแฟนอยู่ บอกว่าเธอสัญญาว่าจะมา คุณป้าเล่าต่อ ปักษาและราตรีมองหน้ากัน ไปดูกันไหม ปักษาถาม อืม ราตรีพยักหน้า ทั้งคู่เดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมา คุณรออะไรอยู่ครับ ปักษาเอ่ยถาม ชายหนุ่มในชุดสูทหันมามอง ผมรอแฟน เธอสัญญาว่าจะมา เขาตอบเสียงแผ่ว นานแค่ไหนแล้วครับ ปักษาถามต่อ ห้าปี ผมรอมาห้าปีแล้ว น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของชายหนุ่ม ราตรีค่อยๆทรุดตัวลง เจ๊ ปักษารีบคว้าแขนราตรีไว้ ฉัน ฉันต้องไปหาเขาเสียงของราตรีเปลี่ยนไป คุณเป็นปักษาเบิกตากว้าง ใช่ ฉันคือผู้หญิงคนนั้น คนที่สัญญาว่าจะมาหาเขา น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของราตรี ปักษาจับมือราตรีแน่น ภาพความทรงจำไหลบ่าเข้ามา ร้านกาแฟเก่า เราจะเจอกันที่สวนในคืนคริสต์มาสนะ ฉันมีของขวัญจะให้เสียงหญิงสาวดังขึ้น ผมจะรอชายหนุ่มยิ้ม สัญญานะ หญิงสาวชูนิ้วก้อย สัญญาชายหนุ่มเกี่ยวก้อยต่อ ภาพเปลี่ยนเป็นถนนในคืนฝนตก หญิงสาววิ่งอยู่บนถนน สร้อยคอรูปดาวในมือ เสียงเบรกรถ แสงไฟ โอ้ย ปักษาผงะถอยหลังเลือดกำเดาไหลออกมา นาย นายเห็นอะไรมา ราตรีที่ฟื้นขึ้นมาถาม ผมเห็นคำสัญญาและอุบัติเหตุ ปักษาตอบ แล้วผู้ชายคนนั้น ราตรีหันไปมอง ชายหนุ่มในชุดสูทยังยืนถือดอกกุหลาบอยู่ที่เดิม เขาไม่รู้ปักษาส่ายหน้า ไม่รู้ว่าราตรีถามต่อ ไม่รู้ว่าคนที่เขารอจะไม่มีวันมาแล้ว ปักษาตอบเสียงแผ่ว แต่ว่าเมื่อกี้ฉันเป็นร่างทรงแปลว่า ราตรีเบิกตากว้าง ใช่วิญญาณผู้หญิงคนนั้นคือคนเดียวกับที่เราเจอที่ห้องสมุด ปักษาพยักหน้า สร้อยคอรูปดาว ราตรีพึมพำ มันคือของขวัญที่เธอจะให้เขาในคืนคริสต์มาส ปักษาต่อประโยค เราต้องหามันให้เจอ ราตรีลุกขึ้น แล้วก็ปักษาหันไปมองชายหนุ่มในชุดสูท ต้องบอกความจริงกับเขาด้วย ราตรีต่อประโยค ทั้งคู่เดินออกมาจากสวนสาธารณะ แต่จะบอกยังไงดี ราตรีถาม ผมว่าเราต้องหาสร้อยคอให้เจอก่อน ปักษาตอบ ทำไมล่ะ ราตรีสงสัย เพราะมันคือของขวัญสุดท้ายที่จะทำให้คำสัญญาสมบูรณ์ ปักษาตอบ งั้นก็ไปร้านของเก่ากันเลย ราตรีเร่ง เดี๋ยวก่อน ปักษาคว้าแขนราตรีไว้ อะไรอีกล่ะ ราตรีหันมาถาม ขอแวะซื้อบะหมี่ก่อนได้ไหม หิวแล้ว ปักษายิ้มแย่ ไอเด็กเวร คิดแต่จะกิน ราตรีตวาด ก็หิวนี่เจ๊ ปักษาทำหน้าเศร้า เฮ้อ ไปก็ไป ราตรีถอนหายใจ ทั้งคู่แวะร้านสะดวกซื้อก่อนจะมุ่งหน้าไปยังร้านขายของเก่า คืนนี้ยังอีกยาวไกล เสียงเปียโนดังแว่วมาจากร้านอาหารเก่า น่าแปลก ปักษาหยุดเดิน อะไรนะ ราตรีถาม เจ๊ได้ยินเสียงเปียโนไหม ปักษามองไปที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้าม อืม แถวนี้มีแต่ร้านปิดแล้วนี่ ราตรีกวาดตามอง ทั้งคู่เดินข้ามถนนไปที่ร้านอาหารเก่า ป้ายไม้ผุพังเขียนว่า Music Garden เปิดอยู่ปักษาลองผลักประตู เสียงเปียโนดังชัดขึ้น บทเพลง Last Christmas ลอยแว่วมา มีคนอยู่ด้านใน ราตรีกระซิบ ชายชราในชุดสูทนั่งอยู่ที่เปียโน นิ้วเรียวยาวกำลังเต้นระบำบนคีย์บอร์ด คุณลุงครับ ปักษาเอ่ยทัก ร่างของชายชราค่อยๆจางหายไป เสียงเปียโนเงียบลง วิญญาณ ราตรีพึมพำ ใครอยู่ที่นั่น เสียงตะโกนดังมาจากด้านหลัง ชายวัยกลางคนถือไฟฉายเดินเข้ามา พวกคุณเข้ามาทำอะไรที่นี่ เขาถาม พอดีได้ยินเสียงเปียโนเลยแวะมาดู ปักษาตอบ เสียงเปียโนชายคนนั้นถอนหายใจ คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ ปักษาถาม ใช่ ผมชื่อมานพ เขาแนะนำตัว พี่มานพครับ เสียงเปียโนที่ได้ยิน ปักษาถามต่อ มันดังมาทุกคืนตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว มานพตอบ ปักษาและราตรีมองหน้ากัน ห้าปี ราตรีทวนคำ ใช่ตั้งแต่คู่รักคู่นั้น มานพชะงัก คู่รักคู่ไหนครับ ปักษาถาม พวกเขาเป็นลูกค้าประจำมาเล่นเปียโนที่นี่ทุกคริสต์มาส มานเพลา ราตรีค่อยๆทรุดตัวลง เจ๊ปักษารีบรับไว้ เธอจะมาในคืนคริสต์มาส เสียงของราตรีเปลี่ยนไป คุณเป็นมารพระเบิกตากว้าง คุณรู้จักผมใช่ไหม ผมคือนักเปียโนที่มาเล่นเพลงที่นี่ เสียงทุ้มดังออกมาจากปากราตรี ปักษาจับมือราตรีแน่น ภาพความทรงจำไหลบ่าเข้ามา ร้านอาหารในคืนคริสต์มาส เล่นเพลงให้ฟังอีกทีสิ หญิงสาวในชุดขาวเอ่ยขอ เพลงอะไรล่ะ ชายหนุ่มในชุดสูทถาม Last Christmas เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม แต่ปีนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาบอก ทำไมล่ะ เธอสงสัย เพราะปีนี้ผมมีคุณแล้ว เขายิ้ม โอ๊ย ปักษาผงะถอยหลัง เป็นอะไรไหม มานรีบเข้ามาประคอง ไม่เป็นไรครับ ปักษาเช็ดเลือดกำเดา ฉันเห็นแล้ว ราตรีที่ฟื้นขึ้นมาพูด เห็นอะไรเจ๊ ปักษาถาม วิญญาณชายคนนั้น เขาคือแฟนของผู้หญิงที่เราตามหาสร้อยคออยู่ ราตรีตอบ หมายความว่าปักษาเบิกตากว้าง พวกเขาเป็นคู่รักกัน และนัดเจอกันในคืนคริสต์มาส มานพตอบประโยค แต่อุบัติเหตุเกิดขึ้น ปักษาพูดเบาๆ และตั้งแต่นั้นเสียงเปียโนก็ดังขึ้นทุกคืน มานเพลาเขารอเธออยู่ที่สวน ส่วนเธอตามหาสร้อยคอที่จะให้เขา ราตรีสรุป เราต้องรีบแล้วล่ะ ปักษาลุกขึ้น ขอบคุณนะครับพี่มานพ ปักษากล่าว ขอให้โชคดี มานพตอบ ทั้งคู่เดินออกมาจากร้าน เสียงเปียโนดังขึ้นอีกครั้ง Last Christmas บทเพลงแห่งความทรงจำ และคำสัญญา ที่ไปรษณีย์เก่า กองกระดาษและจดหมายกระจัดกระจายเต็มพื้น ระวังหน่อยเจ๊พื้นไม่ค่อยแข็งแรง ปักษาเตือน รู้แล้วน่า นี่มันอะไรนะ ราตรีก้มลงหยิบซองจดหมายสีครีม ความเย็นแผ่ซ่านออกมาจากซองจดหมาย ร่างของราตรีแข็งทื่อ ช่วยส่งจดหมายให้หน่อย เสียงแหบแห้งดังออกมาจากปากราตรี จดหมายอะไรครับ ปักษาถาม จดหมายรักฉบับสุดท้ายที่ผมไม่มีโอกาสส่งเสียงตอบกลับมา ปักษาจับมือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น บุรุษไปรษณีย์ชราถือจดหมายฉบับหนึ่ง ต้องรีบส่งให้ทันก่อนคริสต์มาส เขาพึมพำ แต่แล้ว เสียงรถบรรทุกดังสนั่น จดหมายปลิวว่อน โอ๊ย ปักษาผงะถอย เป็นไงบ้าง ราตรีที่ฟื้นขึ้นมาถาม บุรุษไปรษณีย์เขาพยายามจะส่งจดหมายให้ทัน ปักษาตอบ แล้วจดหมายล่ะ ราตรีถาม อยู่ในมือเจ๊ไง ปักษาชี้ ราตรีมองซองจดหมายในมือ ถึงคุณมินตรา ราตรีอ่านชื่อบนซอง มินตรา ปักษาอุทาน ทำไมเหรือ ราตรีสงสัย นั่นมันชื่อผู้หญิงที่เราตามหาสร้อยคออยู่ ปักษาตอบ จริงเหรือ ราตรีรีบแกะซองจดหมาย คืนคริสต์มาสปีนี้ผมจะขอคุณแต่งงาน ราตรีอ่านข้อความในจดหมาย แล้วนี่ราตรีหยิบแหวนเพชรออกมาจากซอง เขาแอบแพลนไว้ ปักษาพูดเบาๆ แต่ไม่ทันส่ง ราตรีต่อประโยค ทุกอย่างมันเชื่อมกัน ปักษาสรุป ต้องรีบแล้ว ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้ว ราตรีลุกขึ้น เจ๊ว่าไหมทั้งหมดนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ปักษาพูด นายหมายถึง ราตรีหันมามอง มีใครบางคนพยายามจะบอกอะไรเรา ปักษาตอบ ร้านของเก่า ราตรีพูดขึ้น ใช่ต้องรีบไปที่นั่นแล้ว ปักษาพยักหน้า ทั้งคู่เดินออกจากไปรษณีย์เก่า พร้อมกับจดหมายรักที่ไม่เคยถึงมือผู้รับ และแหวนเพชรที่ไม่เคยได้สวมใส่ ตู้เซฟเก่าในร้านขายของเก่าเปิดอ้าแง้ม มันเปิดอยู่ ราตรีชี้ แสงไฟฉายส่องเข้าไปในตู้เซฟ แหวนเก่าวงหนึ่งส่องประกายวิบวับ เจ๊มาดูนี่ ปักษาเรียก แหวนวงนี้เหมือนกับในจดหมาย ราตรีสังเกต ความเย็นแผ่ซ่านออกมา อย่าแตะต้องมัน เสียงตะโกนดังขึ้น วิญญาณชายชราปรากฏตัว คุณเป็นปักษาถาม เจ้าของร้านและเจ้าของความลับทั้งหมด วิญญาณตอบ ราตรีทรุดลง ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เสียงของมินตราดังออกมาจากปากราตรี เธอวิญญาณชายชราสะดุ้ง ปักษาจับมือราตรี ภาพความทรงจำไหลบ่าเข้ามา คืนวันเกิดอุบัติเหตุ มินตราวิ่งมาที่ร้านขายของเก่า ลุงต้องช่วยฉันสร้อยคอมันหาย เธอร้องไห้ ไม่ต้องห่วงลุงเจอมันแล้ว ชายชราชูสร้อยคอรูปดาวขึ้น ขอบคุณค่ะลุง มินตราจะรับไป แต่ลุงว่าเธอไม่ควรไปพบเขา ชายชรากำสร้อยแน่น ทำไมคะ มินตรางองอ เพราะเขาไม่เหมาะกับเธอ ชายชราตอบ แต่พวกเรารักกัน มินตรายืนยัน รักที่ไม่เท่ากัน ชายชราตวาด มินตราวิ่งออกไป ฝนเริ่มตก เสียงเบรกรถดังขึ้น โอ๊ย ปักษาผงะถอย ลุงทำแบบนั้นได้ยังไง ราตรีที่ฟื้นขึ้นมาถาม ข้าแค่หวังดีไม่อยากให้หลานสาวต้องเจ็บ วิญญาณตอบ หลานสาว ปักษาอุทาน ใช่ มินตราเป็นหลานสาวข้า วิญญาณยอมรับ แต่การขัดขวางความรักมันไม่ถูกต้อง ปักษาพูด ข้ารู้และข้าเสียใจ วิญญาณก้มหน้า สร้อยคออยู่ที่ไหน ราตรีถาม วิญญาณชี้ไปที่ตู้เซฟ หลังแผ่นเหล็ก เขาตอบ ปักษาลงมือเข้าไป สร้อยคอรูปดาวส่องประกาย เราต้องรีบแล้ว ใกล้เที่ยงคืนแล้ว ราตรีบอก ไปที่สวนกันปักษาพยักหน้า ขอโทษที่ข้าเห็นแก่ตัว วิญญาณพูดทิ้งท้าย ทั้งคู่รีบออกจากร้าน มุ่งหน้าไปยังสวนสาธารณะ ที่ซึ่งชายหนุ่มยังคงยืนถือดอกกุหลาบ รอคอยคนรักที่ไม่มีวันมาถึง สวนสาธารณะยามเที่ยงคืน ชายหนุ่มในชุดสูทยังคงยืนถือดอกกุหลาบ เขายังรออยู่ ราตรีกระซิบ คุณครับ ปักษาเรียก ชายหนุ่มหันมา เธอมาหรือยัง เขาถามเสียงสั่น มีบางอย่างที่คุณต้องรู้ ปักษาพูดเบาๆ ราตรีทรุดลง ที่รัก เสียงของมินตราดังออกมา มินตรา ชายหนุ่มเบิกตากว้าง ฉันขอโทษที่มาช้า น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของราตรี ปักษาจับมือราตรี ภาพความจริงทั้งหมดปรากฏขึ้น คำสัญญาในร้านกาแฟ เพลงเปียโนในค่ำคืนคริสต์มาส จดหมายที่ไม่ถึงมือ แหวนที่ซ่อนไว้ และอุบัติเหตุในคืนฝนตก โอ๊ย ปักษาผงะถอย เธอ จากไปแล้วเหรอ ชายหนุ่มน้ำตาไหล แต่ฉันมีของขวัญจะให้ ราตรีชูสร้อยคอรูปดาว และผมก็มีของขวัญจะให้เธอเหมือนกัน ชายหนุ่มหยิบแหวนออกมา เราน่าจะได้อยู่ด้วยกัน ราตรีสะอื้น และเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ชายหนุ่มคุกเข่าลง แสงสว่างวาบขึ้น วิญญาณของมินตราปรากฏตัว ชายหนุ่มสวมแหวนให้เธอ มินตราสวมสร้อยให้เขา ขอบคุณนะที่ทำให้เรากลับมาเจอกัน มินตราหันมาพูดกับปักษาและราตรี ดูแลกันดีๆนะครับ ปักษายิ้ม แสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง วิญญาณทั้งสองค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงเพลง Last Christmas ที่ลอยแว่วมา ราตรีฟื้นขึ้น เป็นไงบ้างเจ๊ปักษาถาม ฉันดีใจที่พวกเขาได้เจอกัน ราตรีตอบ งั้นไปกินข้าวกันผมหิวแล้ว ปักษายิ้ม นายนี่นะ คิดแต่เรื่องกิน ราตรีตวาด ก็หิวนี่เจ๊ปักษาทำหน้าเศร้า เฮ้อไปก็ไป ราตรีถอนหายใจ ทั้งคู่เดินออกจากสวน ทิ้งไว้เพียงกลีบกุหลาบสีแดง และความทรงจำแห่งรักแท้ ที่ไม่มีวันตาย ภาพตัดมา ที่ระเบียงบ้านลุงดำ เอ้ากินข้าวซะ ลุงดำวางกับข้าวร้อนๆลงบนโต๊ะ ขอบคุณครับลุง ปักษายิ้ม ฉันกลับก่อนนะ ราตรีลุกขึ้น เดี๋ยว ปักษาคว้าแขนราตรีไว้ อะไรอีกล่ะ ราตรีหันมาถาม มีมีอะไรจะให้ปักษาล้วงกระเป๋า อะไรของนาย ราตรีเลิกคิ้ว ปักษายื่นกล่องเล็กๆให้ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะเจ๊ ปักษาพูดเสียงเบา ราตรีเปิดกล่อง พวงกุญแจรูปดาวเล็กๆส่องประกาย นาย ราตรีอึ้ง เพื่อเจ๊จะได้ไม่หลงทางเวลาถูกวิญญาณเข้าทรง ปักษายิ้มเขิน ราตรีมองพวงกุญแจในมือ น้ำตาคลอ ขอบใจนะ ราตรีกระซิบ ลุงดำยิ้มมองทั้งคู่ กินข้าวได้แล้ว เดี๋ยวหมดร้อน ลุงดำไอเบาๆ ทั้งคู่สะดุ้ง หน้าแดงเล็กน้อย ค่ำคืนคริสต์มาสที่อบอุ่น และความรู้สึกบางอย่าง ที่ค่อยๆก่อตัว